นี่ครับผมได้ย่างมาเห็นครับเป็นพวกเป็นพวกนก เป็นพวกนกพวกหนูครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็ได้มาขายครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้ทั้งนกไอ้เอ็ดไอ้นกนี่ขายจังไดครับนก นกนี่เพิ่นขายจังไดนี่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทก็ละห้าสิบบาทบ่นี่
แม่นจ้ะ
อันพวกก็นี่ล่ะนี่
ห้าสิบค่ะ
เอออันนี้ก็ห้าสิบ นี่ครับเพิ่นก็ขายบ่แพงครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาอาหารป่าครับ นี่ครับ ก็คันถ้าไผสนใจอยากมาเบิ่งมาชมมาหาอยู่หากินนำตลาดครับก็มีครับก็มีให้ให้เห็นอยู่ครับ โอ้ ผมมาเห็นของแปลกอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเป็นของแปลก
บางคนที่จามบ่อยๆ คันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นหวัดตลอดปีปวดหัวปวดจมูก
อันนี้ให้ถามหนะครับอันราคาเท่าไหร่นี่ ร้อยห้าสิบ อันนี้ ร้อยห้าสิบ เป็นกองเข่าครับเป็นกองเข่ากองเข่าที่เพิ่นเฮ็ดมาจาก น่าจะเป็น กระโปงบักพร้าวโอ้เป็นกันจากกระโปงบักพร้าวเป็นกะลาบักพร้าวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมมาพอของแปลกมาเห็นของแปลกอีหลีครับนี่ นี่ครับก็ นี่ครับเป็นไอเดียครับเป็นไอเดียไอเดียที่เพิ่นเฮ็ดมาครับ นี่ครับเฮ็ดขึ้นมา นี่ครับด้วยกระโปงบักพร้าวครับ นี่เรียกว่าบักพร้าวครับเพิ่นก็มาเฮ็ดอย่างดีครับมาเฮ็ดมาออกแบบ นี่ครับมีขอบมีหยังใส่ขอบใส่หยังใส่ นี่ครับใส่หูใส่หยังได้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ นี่ครับมีอยู่นี่สองหน่วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ร้อยห้าสิบบาทครับนี่เป็นกระตาครับ กระตาน้อยๆก็มีขายครับนี่ครับเป็นกระตาเป็นหวดเป็นซึ่งครับ นี่ครับเป็นซึ่งเป็นหวดครับ นี่ครับมีหด เป็นของก็มีครับของ ของหน่วยใหญ่ๆงามๆกระดงกระเบียนมีเบิดครับ นี่ครับมีหอนหมอดินครับพี่น้อง นี่มีหอนหมอดิน หมอดินก็น่าจะ น่าจะห้าสิบบาทครับ นี่ครับเพิ่นก็มีมันแก้วครับเป็นมันแก้ว มันแก้วขาวก็มีครับมันแก้ว เป็นพวกมันแก้วเป็นพวกไอ้หมักฝรั่งหมักหรือว่าหมักซีดาครับ นี่ครับก็ มีพวกพันธุ์ปลาครับเป็นพวก ปลาดุก ปลาดุกปลาคอครับ อันนี้ปลาบูครับ นี่ครับเป็นพริกครับเป็นพริกก็มีครับ เป็นพริกเพิ่นก็เอามาขายเป็นถาดเป็นถาดเป็นถาดเป็นถุงก็มีครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเป็นหอมรวมครับเป็นหอมรวมเป็นกล้วยครับเป็นกล้วยเป็นปิ้ง เป็นปิ้งไก่ครับเป็นพวกไก่ย่างครับ สมผักก็มีครับสม เป็นพวกสมผัก นี่ครับ เป็นข้าวจี่ก็มีครับเป็นข้าวจี่ท่าไข่ครับ เป็นข้าวจี่ท่าไข่
เป็นเฮ็ดขอนหวาน
เห็ดเห็ดกระด้างเห็ดเห็ดกระด้างเห็ดขอน
ขอน
เห็ดขอนยังอ่อนๆอยู่ตัวนี้
บ่ทันแก่ได้
บ่ทันแก่
โคกนี้ได้
เออนี่ครับเห็ดขอนมันก็เก็บมาครับ
เออ
เพิ่นเก็บมาขายอันนี้เป็นข้าวกำเนาะ
เอออันนี้
เป็นข้าวกำในผอกในผัก
ข้าวสารกะมีหนึ่งมากกะมีกะปูกะมี
นี่ครับ กะปูดอง
ปูสด
ปูดองปูสดมีเบิดครับนี่ครับ
ตัวอย่าง
มีเบิดปูยางครับ อีหยังนี่
ฟางอ้อยไฟ
โอ้หมักฟาร์ม
เออ
หมักฟาร์มโอ้ย บ่ได้ดังไฟจักเทื่อใส่แต่เตาแก๊สครับโอ้ข้าวคั่วหัวหอมข้าวคั่วพริกป่นเพิ่นก็เอามาขายแตงครับ อันนี้เป็นบักหอย
หอยปูหอยหางพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นเอิ้นหอยเรือ เดี๋ยวมาจากทางข้างไหนครับหอยเรือนี่
มาจากผาสั้น
ผาสั้นผาสั้นมันอยู่ไสผาสั้น
เยี่ยม
ข้างโขงเจียม โอ้ย นี่ครับเห็ดเป็นเห็ดเห็ดขอนเห็ดบดครับ นี่ครับกระบอกฮอนแกครับกระบอกฮอนแก อันนี้ขายถาดเท่าไหร่ครับนี่ ถาดละห้าสิบเพิ่นขายถาดละห้าสิบ อันซุ่มถุง อันนี้เศร้าอันนี้ห้าสิบ นี่ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องมาเบิ่งเอานี่ครับเป็นเห็ด เป็นเห็ดขอนเห็ดบด ครับกับบ่ทันแก่ปานใดครับพี่น้องก็ยังอ่อนๆอยู่ นี่ครับก็มาเลือกมาชมเอาครับ <laughs> นี่ครับคนก็สนใจ คนก็สนใจเห็ดพอสมควรครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับคนก็ มีคนสนใจมีคนมาเลือกเอาครับ เป็นเห็ดคนเก็บมาจากภูจากผาครับพี่น้อง เป็นเห็ดอ่อนๆครับ ก็ ค่อนข้างที่จะหากินยากอยู่นี่ครับถ้าบ่ซื้อถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นแถมพร้อมแถมพร้อมครับพี่น้อง ยกมาแถมพร้อม นี่แหละครับคือเป็นบรรยากาศในตลาด ตลาดนัดหรือว่าบอนบ้านห้วยฝ้ายครับพี่น้องนี่คือเป็นตลาดนัดอาหาร เป็นตลาดนัดที่พี่น้องเฮาหาสิ่งหาของ ของจากธรรมชาติมาขายครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นบรรยากาศ บรรยากาศในตลาดครับ นั่นครับ บางคนเพิ่นก็ซื้อหอยเพิ่นก็ได้หอยครับ ครับ ก็ผู้ใดผู้ใดมักหอยก็ซื้อหอยผู้ใดมักเห็ด มักเห็ดก็ซื้อเห็ดครับ ครับคือเป็นบรรยากาศในการซื้อขายครับ ก็ ช่วงนี้ก็คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำขายมันขายหยังคนก็ ค่อนข้างที่จะมาจับจ่ายในตลาดครับ มาซื้อมาขายค่อนข้างที่จะคึกคักครับ อันนี้มัน เขาเอิ้นมันหยังครับ
มันน้ำ
มันน้ำ มันน้ำเออเขาเอิ้นบ่คือกันเขากับพวกมันนกมันหยังคนละอย่างบ่
คนละอย่าง
คนละอย่างอ๋อ มันน้ำนี่
ก็ตั้งหากมัน
อันนี้อันนี้ไปหามาจากจังไหนครับมันหามันมีอยู่แถวใดนี่
หามาจากทางนั่งกับเสนผมมีน้ำปลาน้ำหวย
อ๋อ มันสิมีเป็นบางหม่องเนาะสิบ่มีทั่วไปในแถวนี้บ่มีแม่นบ่ เออนี่แหละครับเป็นความรู้ครับถามเป็นความรู้ครับเพราะว่า ผมก็บ่เคยเห็นมันแนวนี้จักเทื่อส่วนมากสิมีแต่มันนกเพิ่นว่ามันน้ำเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันน้ำ
เฮ้ยแซ่บกว่า
ก็จังว่าถามเพิ่นคือจังบ่เคยเห็นตัวที่มันมีแต่พวกมันนกมันอันนี้เนาะ เออเขา
มีอยู่แถวบ้านเราแต่ว่ามันน้ำบ่ค่อยมี
อ๋อ
มีแต่เลย
ครับ มาหมองนี่ก็มาพอเท่าครับเพิ่นขายเท่าครับคนก็ ซื้อดีครับซื้อดีครับนี่ครับนี่ครับนี่หนึ่งถุงสองถุง นี่เพิ่นเอาไปแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งว่าเพิ่นซื้อกันจักถุงครับ น่าจะเบิดครับ ตะไคร้ตะไคร้เพิ่นก็เอามาขายครับพี่น้อง นี่ครับเท่าเพิ่นก็ขายดีครับ นี่ครับ ขายดีขายจนเบิด นี่ครับ เท่าจานละเศร้าบาทบ่ครับ จานละเศร้าบาทขายจนเบิดแล้วเนาะ โอ้ขายดีหลายครับพี่น้องนี่ครับตะไคร้เพิ่นก็ได้ขายครับ เอาหวดครับหวดอันนี้จักบาทหวดนี่
วันนี้เก้าบาทครับ
หวดยี่สิบบาทเท่ากันอยู่บ่นี่เท่ากันอยู่บ่
นี่สามมา
ตัวนี้สามห้านี่ครับ หวดตัวนี้สามห้าตัวนี้เศร้าหรือว่ายี่สิบกองเขาครับกองเขากอง
แปดสิบ
อันนี้ว่าแปดสิบ
แปดสิบสองร้อย
โอ้มีลวดลายพร้อม
ร้อยหนึ่ง
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดลวดลายพร้อมเลยครับ
พอเลยแปดสิบบาทครับ
นี่ของนึกว่าละแปดสิบ โอ้ถือครับถือ
เรื่องครับเรื่อง
นี่จะของถือถือครับพี่น้อง
ของถูก
ของถือถือครับ
ของเล่าเรื่อง
ถือ
แพงหลายก็บ่ซื้อ
แม่น แต่ว่าตัวนี้มักลวดลายนั่นแหละนี่เพิ่นเฮ็ดลายให้พร้อมนี่ครับ
ไปให้กระถินนี่
เออ นี่ครับ
ใส่เขา
แน่นอนขนาดเลยครับ แปดสิบบาทที่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดลวดลายพร้อมแปดสิบบาทก็บ่ถือว่าแพงครับพี่น้อง
ได้
นี่ครับ
ไม่ตาน
เพิ่นมีฮอตแห แหเพิ่นก็เอามาขายโอ้นี่ครับแหแหเพิ่นก็เอามาขายครับ นี่ครับเป็นพวกปลาครับปลา เป็นปลาคอหน้าครับเป็นปลาที่เพิ่นได้มา จากให้จากหน้ามาขายเพิ่นก็มี หลายอย่างครับมีหมกมีหมกมีแกงครับอันนี้ แกงหน่อไม้ อันนั้นขี้เหล็กครับขี้เหล็กเผาครับ นี่ครับไก่เป็นโตก็มีขายครับอันนี้หมกก็มีครับ นี่ครับหมกหมกปลาซิวครับหมกปลาซิวก็มีครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสำหรับหอยเดือหอยเดือก็มีครับก็เห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ฮอดฤดูกาลเพิ่นแล้วครับ เห็ดเห็ดก็มีครับเห็ดก็มีเป็นถาดเป็นถาดครับ อันนี้แมงกุดจีครับแมงกุดจีที่เพิ่นขัวแล้วครับเพิ่นขัวแล้ว
หลายหลายเลย
นี่ครับ นี่ครับบักหอยนี่ก็มีเยอะแยะครับฮอดฤดูกาลเพิ่นแล้วครับ อันนี้ก็เห็ด เป็นเห็ดบดครับเป็นเห็ดบดงาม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 ๆอ่อนๆครับ นี่เป็นปลาโลดครับเป็นปลาโลดปลาโลดที่เพิ่น
ปลาหยังปลาลายๆนี่
ปลาหลาด น่าจะเป็นปลาหลาดครับนี่ครับตัวลายๆเป็นปลาหลาด
โลเท่าไหร่คือพอรถเนอะ
ปลารถบ่ ปลารถสองสี่
ครับเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นถาดเป็นถาดไว้แนวนี้ครับ อันนี้เป็นปลาสมครับเป็นปลาสมปลาสมปลาทูครับ นี่ครับสมเป็นโตเป็นโตแนวนี้ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับหอยก็ยังมีคือเก่าครับนี่นี่ครับพวกหอย หอยก็มีเป็นถุงเป็นถุงแนวนี้ครับอันนี้เป็นกระบองครับ นี่กระบองนี่ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับก็ค่อนข้างที่จะคึกคักครับ ค่อนข้างที่จะคึกคักคนก็ค่อนข้างที่จะมาหลายครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาเห็นเห็ดกระด้างนี่ครับ
เออห้าสิบบาทเนาะ
นี่ครับเป็นเห็ดกระด้าง
รู้นี่
เห็ดกระด้างเพิ่นเอามาขายครับเพิ่นก็เลือก
ของยายห้าสามสิบบาทจ้า สองขีดครึ่ง ห้าสิบบาทจ้า
ถุงละห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบบาท
ใหญ่
มี
เอากลับมาได้เบิดหอยเดือสมกับหอยจูบ
มีหอยจูบมีหอยเดือ
หอยเรือหอยจูบสมกันมาเบิ่งนะครับเรือเป็นตะเบิ่งที่หอยสมกัน
สมกันแนวได้เนาะอันนี้เนาะเอาไว้น้ำกันนี่บ่
แม่นครับ หอยสมกัน
อันนี้อันหอยหอย
กัน
หอยจูบนี่จักบาทครับนี่
หอยจูบเศร้า
หอยจูบเศร้าอัน
หอยเรือห้าสิบ
หอยเรือห้าสิบ
เอาของสกันนะสมกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ็ดขอน
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทได้สิบกว่าหน่วยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อกินต้ม
พ่อกินพ่อกินครับโอ้ยกุ้งเต้นเพิ่นก็มีครับพี่น้อง
ก้อย
นี่ครับกุ้งเพิ่นก็ยังเต้นโคบโคบอยู่
อันนี้เห็ดขอนจิกฝรั่งคนว่าเห็ดขอนจิก
เออ
คนไทยว่าเห็ดอะไรเห็ดอะไร
เห็ดอะไรดีอันนี้จักบาทครับเห็ดเห็ดขอนจิกนี่
เห็ดขอนจิกห้าสิบบาทอ่อนๆ
ห้าสิบบาท
มันสาวนักเรียนกับหม้อหนึ่ง
ห้าสิบบาทกับพ่อซื้อกินครับอันนี้จักบาทครับนี่
ครับ เศร้าเดียวกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนี่เศร้า
ครับแตงอมโดนัทโตเกียว
หมักพริกเหรอครับ
พริกดิบ
หมักพริกนี่จักบาท
พริกเก้าบาท
พริกเก้าบาท แตงจักบาทครับ
เก้าบาท
แตงเก้าบาทอันนี้จักบาท
สิบบาทครับ
อันนี้สิบบาทโอ้ยหมด
โดนัทโตเกียว โดนัทยังมีคู่ได้เธอสิอะไร
นี่ครับเห็ดอ่อนๆเพิ่นว่าครับเพิ่นก็ได้ขายแล้วครับ ก็มีคนมาซื้อมาเบิ่งครับ นี่ครับก็ตลาด
ปีนึงจังได๋
นัดบ้านห้วยฝายก็ค่อนข้างที่จะคึกคักครับพี่น้องนี่ครับ
มันไม่ให้ปลูก
นี่นี่ครับ นี่ครับมีหอดหนูมีหอดไอ้มักบกครับ มักบกอันนี้เขาเขาเอิ้นมักคูนซับ
มันยังก่อน
คูนซับคูนซับ
โอ้เอาคูนซับ
คูนซับ
ใหม่เขาจะเขาบอกว่าใหม่บกใหม่เต็มก็จะว่า
เต็มไม่เต็ม
ที่แรกที่แรกเพิ่นก็เอิ้นว่าไม่เต็มอยู่บ่ท่านเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นพูนซับ หมากพูนซับ
โอ้
อันนี้จักบาทกว่านี่ห้าสิบ
ห้าสิบเบิร์ด
อันนี้ห้าสิบ นี่ครับถุงละห้าสิบ หนูละครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
หนูนี่ร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
นี่ร้อยแปดสิบมีเบิร์ดรุ่น
นี่ครับมีเบิดคูรุ่นครับ นี่ครับหนูเพิ่นก็ได้มาขายครับเพิ่นก็ ลกขน ร่นปีกให้เรียบร้อยครับก็แพร่ให้เรียบร้อยก็เอาไปเฮ็ดกินเลยครับไปคั่วกินเลยครับ ก็ราคาบ่แพงครับพี่น้อง นี่ครับใครสนใจก็มาลอเบิ่งน้ำตลาดตะลี่ครับ นี่ครับผมได้ย่างมาเห็นครับเป็นพวกเป็นพวกนก เป็นพวกนกพวกหนูครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็ได้มาขายครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้ทั้งนกเลย เอ็ไอ้นกนี่ขายจังไดครับนก นกนี่เพิ่นขายจังได
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทก็ละห้าสิบบาทบ่นี่ อันพวกอันนี้ล่ะนี่
ห้าสิบค่ะ
อ่าอันนี้ก็ห้าสิบ นี่ครับเพิ่นก็ขายบ่แพงครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาอาหารป่าครับ นี่ครับ คันถ้าไผสนใจอยากมาเบิ่งมาชมมาหาอยู่หากินน้ำตลาดครับก็มีครับก็มีให้ให้เห็นอยู่ครับ นี่ครับเพิ่นก็มีหดสายบัวครับ บัวเป็นเป็นบัวเป็นผักกระแยงครับเป็นผักกระแยงเป็นหมักสมอ อันนี้อีหยังนี่ ขี้กระบอง เป็นเป็นขี้บองเป็นอัน มันเป็นขี้ขี้กุ้งหรือขี้ซาด
เอาไปได้บัวแน่ค่ะจังว่าที่
หรือเป็นขี้ย่าง ขี้ย่างมาจากขี้ย่างเนาะอาจจะเป็นขี้ย่างครับนี่เป็นขี้ย่างเพิ่นว่า นี่ครับเพิ่นก็มีไก่ ปูดองก็มี
เอาตัวนี้เอาตัวใหญ่นี่
ปูดองก็มี หมักคูนซับครับหมักคูนซับหมกหมกอีหยังครับหมก
หมกหนูจ้า
หมกหนู
นี่เบิ่งที่ละโตบอกใหญ่ๆ
อันนี้จักบาทครับจักบาท
อันนี้ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ตัวนั้นร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ก็มี ปูดองก็มี
โอ้ย
อ่า
มีแต่ มีแต่อาหาร บ้านเฮาครับ
แม่นอาหารบ้านเฮา
ของกิน ของกินบ้านเฮาครับหากินบ่ยากครับมาหากินน้ำตะลงตลาดครับไปหากินกระซ้ำสิได้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้ขายครับเพิ่นก็ได้ขาย
ขายอยู่
อืม
เออแต่ว่าบ่คือคืน
เออ
ปีนี้
เออปีนี้บ่คือคืนเนาะ
แม่น
นี่ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ก็พอซื้อได้ขายได้ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นหมักบก เป็นหมักบกหมักคูนซับก็จะเห็น ก็ย่างไปหมองใดก็จะเห็นหมองนั้นครับก็ยังมีก็ยังมีอยู่ครับ นี่ครับก็สำหรับเห็ดกระด้างครับเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบดเห็ดขอนครับเพิ่นก็ได้มาเป็นกองแนวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นกองเป็นกองแนวนี้เลยครับ